เตรียมรับลมหนาวจริงจัง เย็นลง ห้าถึงสิบ องศา กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศล่วงหน้า สิบ วัน ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ อัปเดตจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ความหนาวเย็นแรงๆยังมาไม่ถึง แต่ยังพอมีลมหนาวพัดอยู่บ้าง โดยในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลาง ยังแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้อากาศเย็นเล็กน้อยในตอนเช้า ลมหนาวแรงขึ้นบ้าง กลางวันอากาศยังร้อน ฝนน้อย ต้องระวังช่วงอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เตรียมรับลมหนาวกันอีกระลอก คาดว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ถึงแรงมาก แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะทางตอนบน จะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิจะเริ่มลดลง ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด มีลมแรงบางพื้นที่ อากาศแห้ง ฝนยังน้อย แต่อาจจะมีเมฆมากช่วงแรกๆ ที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมา ซึ่งอยู่ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ทั้งนี้ต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ระวังอัคคีภัยจากลมแรง ท่านที่ต้องการสัมผัสอากาศเย็นถึงหนาว เตรียมวางแผนเดินทางท่องเที่ยวได้ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ช่วงที่จะหนาวเย็นจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ส่วนภาคใต้คลื่นลมแรงขึ้น ฝนเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามเป็นระยะ